หนึ่ง สวัสดีครับ กลับมา สดสดร้อนๆจากบุรีรัมย์วิ่งกลับมาเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะมารีวิว ถามกันมาเยอะนะครับที่บุรีรัมย์นะครับนะฮะแฟนเพจนะครับ DocKen อ่ะให้เจ้าของ ชื่ออะไรรุ่นนี้
เอ่อ LiNing รุ่น Jiang ครับ เป็น twin carbon เป็นคาร์บอนสองชั้นครับ ก็โฟมเป็นโฟม Pebax ครับ แล้วก็ทำ upper ได้บางดีครับ แต่ว่าคงจะใช้แข่งขันจริงไม่ได้เพราะว่ามัน มันผิดกติกามันมันสูงเกินนะครับ
สูงอืม อืม ก็ อ่ะ วันนี้นะครับมา สองพี่น้อง LiNing คู่ไปเจี้ยนคู่นี้รีวิวไปแล้วนะครับเอามาให้ดูนะฮะ เป็น เอ่อ คาร์บอนธรรมดาของเขานะครับคู่นี้
ครับ
ลงแข่งได้นะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับจะมี LiNing Singapore นะครับ LiNing มาเลเซียนะครับที่สามารถที่จะสั่ง รองเท้าพวกนี้ได้นะครับแต่ต้องไปลองดูเพราะว่ามาเร็วไปเร็วครับนะฮะขายดีมากๆเลยนะครับ LiNing เนี่ยนะครับส่วนคู่นี้นะครับมาว่ากันด้วยคู่นี้ก่อนเลยนะครับเปิดกล่องมาเนี่ยกล่องเขา ใหญ่พอสมควรนะก็จะมีลูกโฟมนะเป็นเป็นโฟมที่เขาเรียกว่า Pebax ใช่ไหม
ครับที่ใช้ทำ midsole
Pebax เป็น midsole นะครับคู่นี้อ้าว เซระรูปอย่างแรกเลยนะครับ แปลก ตามากๆเลยนะฮะดีไซน์นี่ผมว่า เก๋มากเลยนะฮะจีนเขา แบบ กล้านะฉีกแนวแล้วก็คือ
ให้โลกจดจำ
พูด อ่าพูดง่ายๆทีแรกเขาก็กะมาบี้กับ Alpha fly อ่ะนะเอามาแบบชนกันเลยอ่ะ Alpha Fly มีลูกโป่งใช่ไหมข้างหน้าชั้นเอาเลยเหมือนรถเมล์สองชั้นน่ะนะครับ ผมลองวิ่งวันนี้เนี่ยนะฮะกลับมาจากบุรีรัมย์ เสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้เอามาลองวิ่งดูเนี่ยนะครับ ที่แรกคิดว่าจะหนักเทนเทนบอกว่าหนัก
มันก็หนักนะครับเกือบเกือบสามร้อยอะครับฮะ
ความรู้สึกนะ อ่า แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบมันชินนะฮะ เอ่อเอนโดฟินก็สองร้อยหกสิบ Adios Pro ที่เพิ่งวิ่งไปเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบนะฮะ ยู เอส สิบสอง อันนี้ก็ ยู เอส สิบสอง นะ แรกเลยนะฮะแรกเห็นเนี่ย ผมชอบนะชอบสีชอบดีไซน์เป็นอะไรที่เก๋นะครับแล้วก็ชอบ ตรงนี้ประทับใจตรงนี้มากเลยเนี่ยแผ่นคาร์บอนที่เห็นเห็นเลยเนี่ยนะตรงใต้นะครับตรงสะพาน
ครับ กะโชว์เต็มที่เลยครับ
กาโชว์เต็มที่เลยเป็นไฟเบอร์ให้เห็นเห็นเลยอ่ะนะครับเหมือนถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ไอแผ่นไฟเบอร์กลาสที่ประดับยนต์น่ะที่ที่บางคนเอามาทำเป็นหลังคาแก้วหรือเป็นเป็นฝากระโปรงรถน่ะแบบนั้นเลยครับนะฮะ เห็นชัดๆเลยนะครับ Rebound by Jiang Technology นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ชอบอีกอันนึงก็คือลักษณะที่เป็น rocker นะครับ rocker วิ่งไปเนี่ยนะครับผมให้ความรู้สึกให้ความรู้สึกของผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของอธิบายแต่ของผมเนี่ยเจ้าของไม่ประทับใจแต่ผมเนี่ยนะครับผมวิ่งไปเนี่ย นิดหน่อยไม่มากเอาเป็นว่าสักประมาณแปดร้อยอ่ะแปดร้อยเมตรได้วิ่งไปวิ่งมา ผมว่า ความรู้สึกปลายเท้านะครับ เนื่องจากมันมีไอ้ตัวคาร์บอนไอ้ สองสองแผ่นเนี่ยมาประจบกัน แล้วมันเหมือนกับ มันสปริงต่อ นะครับมันสปริงดีดคล้ายๆ Alpha Fly แต่ Alpha Fly จะเป็นลูกโป่ง แต่อันนี้มันเป็นแผ่นสองแผ่นที่มันดึงขึ้นไปอ่ะเป็นสปริงเด้งไป
มันเหมือนมันออกแบบให้วางแบบงัดกันอยู่อะครับ
อ่าอ่า แล้วก็ และตัวนี้เนี่ยนะครับลองวิ่งมาตรง ตรง กลางเท้าเนี่ยนะครับโอ้โหยิ่งปึ๋งเลยอ่ะ นะลองเอาส้นลงเนี่ยยิ่งปึ๋งเลยอ่ะ นะครับ เอ่อพอเอาส้นลงเนี่ยนะครับลงแบบเต็มเต็มเท้าเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายๆ Adios Pro ซึ่งผมเพิ่งใส่วิ่ง บุรีรัมย์มาราธอนเดี๋ยวผมจะมารีวิวเต็มให้นะครับ Adios Pro นะครับ คู่นี้นะฮะน้ำหนักนะครับสองร้อยเจ็ดสิบกว่ากรัมถือว่าโอเคสำหรับผมนะแต่เทนเทนบอกว่าหนักไปอันนี้เขาเขา
สองร้อยต้นๆกำลังดีครับ
หนุ่ม หนุ่มๆขา เรี่ยวแรงรอบขาจัดๆเขาสองร้อยมากกว่าสองร้อยสามสิบอาจจะหนักไป แต่คู่นี้ผมว่าโอเคนะครับแล้วก็ ที่ upper นะผมว่าใช้ได้นะ
ครับ
นะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นเป็น mesh
ครับน่าจะเป็น
นะเป็น mesh นะครับเป็น mesh
อันนี้เหมือนจะเป็นคล้ายๆ
ตัว
Vapor Weave ของ Next Percent แต่อันนี้มันจะไปทาง
อ่า คู่
Mesh เลย
คู่คือมันจะเป็นลักษณะอ่าคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่มีตะเข็บเลยนะไม่มีตะเข็บเย็บเลยเว้นแต่ตรงส้นนะครับตรง heel counter กับ ตรงลิ้นหน่อยนึงนะครับที่เหลือเนี่ยนะฮะ เป็นเป็นเป็น วัสดุเดียวกันหมดแต่ข้างบนเนี่ยนะครับเขาจะพ่นสีมันเลยดูทึบ แต่ตรง ตรงเอ่อ ตรงกลางเนี่ยนะครับตรงอุ้งเท้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นใสๆ see through ในด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเนี่ยนะฮะ see through นะครับเดี๋ยวลงไว้ใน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 รูปเนี่ยนะฮะ นะครับมันจะ see through
ครับ
เนาะ
ครับ
ข้างๆนะครับซึ่ง เก๋อะ เนาะ overlay เขาก็ทำเป็นพลาสติกแบบเป็นพลาสติกเอ่อ ทับไปตรงตรงน่าจะเป็นคนละวัสดุกันนะนะแล้วก็
ตรงนี้น่าจะคล้ายๆกันครับ
อ่า ตรง ด้านข้าง
ข้างๆ
ข้างๆเท้าเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วจะมี overlay เชื่อม ข้างบนข้างล่างแต่จริงๆผมดูแล้วเหมือนเหมือนกับชิ้นเดียวกันนะ ดูแล้วเหมือนชิ้นเดียวกันแค่ตรงนี้เป็นพลาสติก นั่นนะครับสวมใส่สบาย สบายครับพวกนี้ไม่มีไม่มีปัญหาเทนเทน สอง อี เป็นยังไง
ของอีก็สบายครับ
สบายนะ
หลวมด้วยครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีบีบรัดเลยเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ ซึ่งข้อได้เปรียบ Feidian กับกับเนี่ยของ LiNing เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับ เอ่อเอ่อ next percent vapor เอ่อ Vaporfly next percent กับ Alpha fly เนี่ย มันจะเรียวนะแต่เราไม่ได้มีอะไรกับ Nike นะบอกไว้ก่อนนะครับนะฮะ Nike ก็มีฮะมีแข่งเนี่ยนะครับใส่ไว้แข่งแต่เราหาอะไรที่แบบเป็นทางเลือกอย่างอื่นนะครับ ซึ่ง คู่นี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าคือ ถ้าเทียบกับตอนนี้เหมือนรถ รถบูกาติเหรอ <laughs> พวกเวลอนนะคือเอามาวิ่งถนนมันคงแบบ ไม่เหมาะ เท่าไหร่ยิ่งถ้าแข่งก็ไม่ได้
ไม่ได้
คู่นี้นะครับ
โชว์อย่างเดียวครับ
ส้นนะฮะผมวัดได้เนี่ยหกสิบ หกสิบเซนนะฮะเออไม่ใช่หกสิบเซนหกสิบมิลนะครับหกสิบมิลส้นนะฮะปลายเท้าสามสิบมิลเพราะฉะนั้นหกอะไรที่เกินห้าสิบเนี่ย เอ่อ ไอ ดับเบิลยู เอ เอฟ หรือทางด้านโอลิมปิกเนี่ยเขาไม่อนุญาต เต็มที่คือห้าสิบครับของ Alpha Fly อันนี้เพดานละนะครับอันนี้ หกสิบเลยครับเกินนะฮะรุ่นนี้นะครับไม่มีไม่มีผลิตออกมาแล้วนะครับเพราะว่า
ไม่มีไม่มีแล้วครับ
เพราะว่าจีน LiNing เขารู้ว่ามันผิดกฎนะครับเขาก็เลย ไม่ทำแล้วนะครับไม่ทำแล้ว
เป็นของสะสมอันนี้
เป็นตอนนี้ก็เป็นใครที่มีก็ เป็นรองเท้าสะสมไปนะครับนะฮะเพื่อเพื่อ เอ่อประดับตู้นะครับ เรื่องของการสวมใส่เมื่อกี้พูดค้างไว้ก็คือสบายนะนะครับสบาย ผมใส่วิ่งไปเนี่ย โอเคจอกๆไปแล้วมีเร่งนิดนึงทำความเร็ว ผมว่ามันตอบสนองดีนะ แต่นิดเดียวก็คือเข้าโค้ง
มันแน่นอนครับพื้นมันสูงนะครับ
อ่าเข้าเข้าโค้งนะไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นนะ แล้วตรงตรงเอ่อ heel counter heel
บาทไหมครับ
heel collar ไม่บาดนะ แต่ว่ามันแบบมันเกือบจะพลิกอ่ะ
ผมเข้าใจครับ
มันจะพลิก
ไม่ล็อกดาวน์ไม่ค่อย
มันไม่ล็อก มันไม่ล็อกนะ
อ่า
เอ่อผมชอบลิ้นเขานะนะครับ
ลิ้นก็บางดี
ลิ้นโอเคนะ เกาะถนนโอเคนะ ก็ outsole เนี่ยก็เหมือน
แต่เรื่องเกาะถนน LiNing ทำดีนะทั้งสองรุ่นนี้ก็
อืม อืม
เกาะถนนหมดเลย
ครับอ่าตัว outsole เนี่ย คล้ายๆกันนะ เป็นยางบางๆ คล้ายๆกันยาง see through เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ชอบ เนี่ยจะเห็นเลยนะครับ ตรงฝ่าเท้าเนี่ยจะเห็นเป็นไอแผ่นคาร์บอนเลยนะแล้วกดไปเนี่ยแข็งปากเลย
ครับ ไม่ไม่ไม่ลง
คือคือเรื่อง flex นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแหละไม่มีอยู่แล้วแหละนะครับ ถ้าหักคือคือถ้าดัดไปนี่หักแน่นอน <laughs> เสียทรงแน่นอนนะครับ LiNing เอ่ออะไรนะ
Jiang ครับ
อ่า LiNing Jiang นะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือโซแลน
โซแลนโซแลนเป็นก็คือรุ่นนี้ไปทำเป็นครับกับ
collab ไป collab กับโซแลม
โซแลน
ต่างกันยังไงก็คือแค่ด้านในของโซแลนจะจะปิดมิดนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเห็นเป็นแผ่นคาร์บอนสอง สองแผ่นนะครับเป็นคาร์บอน double carbon เหมือนกัน
ครับ
แต่ด้านในเนี่ยด้านมิด medial เนี่ยนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ปิดมิดชิดเลยนะครับ ข้อดีรองเท้าคู่นี้
เออมันก็เป็น Meta Rocker ครับเป็นเป็นไม้โยกครับแล้วก็มันถ้าลงด้วยหน้าเท้ามันเด้งดีมากเลย
อือ
ครับ
อย่างอื่นมีอีกไหม
อื่นมีอีกไหมไม่น่ามีแล้วล่ะครับ
<laughs> ไม่มีไอ้เจ้าของไม่ประทับใจเลยเว้ยอ้าวของผมนะครับเอ่ออย่างแรกผมชอบดีไซน์เขานะครับผมว่า
ครับ
innovative ของจีนตอนนี้แบบไม่แพ้ใครเลยนะในโลกนี้ โดยเฉพาะรถไฟฟ้านะครับ และเดี๋ยวผมขอแถมเลยนะฮะตอนนี้โปรโมทเลยนะครับ ผมจะทำอีกช่องหนึ่งนะครับ ผมกำลังมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับการวิ่งนะครับ เกี่ยวกับรถนะครับ รถยนต์นะฮะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ผมจะทำกับเพื่อนนะครับนะฮะที่อยู่ในวงการรถยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมานำเสนอโดยเน้นเฉพาะนะครับ เฉพาะเลยนะฮะรถ อี วี นะครับนะฮะรณรงค์นะครับนะกลับมาที่นี่ส่วนตัวนะครับ ชอบดีไซน์นะครับ ชอบเอ่อเช่นเดียวกับที่เทนเทนบอกก็คือ Meta ไอตัว rocker เขาเนี่ยนะครับนะฮะมันส่งตัวได้ดีมากนะครับ เรื่องของการ support โอเคระดับหนึ่งแต่ตอนเข้าโค้งเนี่ยหวาดเสียวแล้วเมื่อกี้ผมเข้าโค้งตรงนี้กับข้างหน้าตรงนู้นนะครับเเสียวเหมือนกันนะครับ
ก็พลิกพลิกได้เลยอะถ้า
พลิกได้เลยอ่ะพลิกได้เลยนะครับ
วิ่งไม่ระวังนะ
ใช่ เอ่อชอบลิ้น นะครับชอบลิ้น ลิ้นเขาบาง แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับจะมีแผ่นยางนะครับแผ่นยางเดี๋ยวลงไว้เนี่ยนะครับแผ่นยางที่ล็อกลิ้นนะครับ เอ่อเขาก็ทำเป็นดีไซน์ของเขาแปลกดีเหมือนกันนะแล้วก็จะมีคำว่า LiNing นะครับด้านข้างนี้นะครับ เอ่อ upper ด้วยผมชอบ upper เขานะครับแล้วก็แน่นอนครับไอ้ตรงไอ้ตรงนี้แหละชอบมากๆเลยเนี่ยไอ้ตรงช่องโหว่เนี่ย นะครับเหมือนเหมือนฝากระโปรงรถใครมาใส่ตรงนี้เลยเนี่ยนะมันเป็นลายเขาเรียกว่าเหมือน ผม จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไฟเบอร์กลาสเอ่อ ไม่รู้มันเป็นศัพท์ของทางรถยนต์เขานะครับนะผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะแต่เอาเป็นว่า ถ้าใครสนใจ อยากจัดมาเอาไว้เป็นรองเท้า คอลเลกชันอ่าไว้ไว้สะสม อ่ะสั่ง
หายากนะครับ
ทางไหนดีมีไหม
ก็ดูในเว็บไซต์ LiNing เลยอะครับ
อ่า
ครับดูในเพจเพจ
เว็บไซต์ LiNing
LiNing ก็ได้ครับ
เพจ LiNing อย่างเดียวเลยนะครับ
ชัวร์สุด ครับ
LiNing เนี่ยรองเท้าแบดมินตันนี่เพียบนะครับเนี่ยจะดังมากรองเท้าแบดมินตันรองเท้าบาสเกตบอลนะครับแต่ รองเท้าวิ่งเขาก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าแนะนำแนะนำนะครับเฟยเดียนนะครับหาได้นะครับเฟยเดียนหนึ่งก็มีนะฮะนะครับหาได้ LiNing สิงคโปร์เขาจะ LiNing แล้วก็ เอส จี นะครับแล้วก็มีของมาเลเซียนะครับ LiNing เอ็ม เอ นะครับแล้วก็ลองดูฮ่องกงแต่ ใครเก่งภาษาจีนกวางตุ้งก็ไปนั่นแหละครับสั่งเอาเองได้นะครับ ราคา
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทนิดๆนะครับ แต่ตัวนี้จะแพงกว่า
คู่นี้
คู่นี้ ส่งไม่รวมภาษีก็ประมาณหมื่นสองพันกว่าบาท
ตกรวมภาษีก็หมื่นหก
ครับ
นะคู่นี้หมื่นสาม
ประมาณ
นะครับหมื่นสามเพราะฉะนั้น แม่เจ้า <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น collector's item นะครับที่ถ้าใคร สนใจนะครับแล้วก็มีถามกันมานะฮะที่สนามนะครับผมจะรีวิวเมื่อไหร่ผมบอก ขอให้ผมได้จบบุรีรัมย์ก่อนเพราะว่าถ้าผมเอามาวิ่งก่อนบุรีรัมย์เนี่ยเดี๋ยวเท้าผมมันจะสับสนนะครับแล้วผมไม่อยากผมไม่อยากบาดเจ็บนะฮะผมลุ้นอย่างเดียวนะฮะบุรีรัมย์ไว้เดี๋ยวมา เก็บตก บุรีรัมย์ให้นะครับ วันนี้ LiNing นะครับ LiNing Jiang นะครับ LiNing Jiang carbon plate สองชั้น นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ เป็นเป็นนะฮะ ตะขาบ ของขอนแก่นเลยนะฮะนะครับรองเท้าเยอะมากนะครับแล้วก็เขาก็เป็นที่ปรึกษาผมเนี่ยเรื่องรองเท้านะครับเราก็ collab กันนะครับน้องเขา ใช้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราพอเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับ นะฮะผมลงลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มีถามกันมานะครับ ผมใช้กล้องอะไร ผมใช้อุปกรณ์อะไร ผมลงให้หมดนะครับนะฮะท้ายลิงก์เนี่ยข้างล่างลิงก์เนี่ยดูได้เลยนะครับ ผมลงไว้ทุกคลิปของผมนะฮะว่าผมมีอุปกรณ์อะไรเพลงเพลิงอะไร ผมลงไว้ให้หมดแล้วครับนะฮะไม่มีไม่มีหมกเม็ดครับนะฮะ ก็นะครับวันนี้นะครับ สุดยอดเลยเพิ่งฟื้นจากบุรีรัมย์ <laughs> กลับมาวิ่งวิ่งหน่อยนึงทดทดลองวันนี้เดอะสติ๊กไม่ว่างนะครับ เลยอ่ะจัดไปนะครับ ขายังตึงไม่หายเลย <laughs> โอเค วันนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ vlog หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ